อัปเดตความคืบหน้าสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา จะสร้างหรือว่าจะเป็นเพียงแค่ทางผ่าน การรถไฟแห่งประเทศไทย รอผลสรุปจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องตัดสินใจ รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ จากประเด็นที่มีการคัดค้านกรณีการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากประเด็นข้อกังวลของกรมศิลปากร และรวมถึงนักวิชาการอิสระ ที่ได้มีการคัดค้านมาก่อนหน้านี้ว่าการสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น จะมีการบดบังทัศนียภาพที่สวยงามของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ทั้งนี้นายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดเผยในประเด็นนี้ว่าขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเรื่องการก่อสร้างสถานีอยุธยาในสัญญาที่ สี่ขีดห้า ช่วงบ้านโพพระแก้วระยะทาง สิบสามจุดสาม กิโลเมตร ซึ่งอยู่ในเฟสที่หนึ่งของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา สืบเนื่องมาจากมีเสียงคัดค้านการสร้างสถานีจากนักวิชาการอิสระด้านโบราณคดีบางรายที่มองว่าจะมีการกระทบกับแหล่งมรดกโลก ทั้งนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยยังมีความมั่นใจว่าสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยาจะเกิดขึ้นได้เพราะว่ายังมีทางออกอีกหลายทางให้เลือกอาทิเช่นการปรับขนาดของสถานี นายนิรุตยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่าเรื่องการก่อสร้างสถานีอยุธยาหากมีการหารือเพื่อหาทางออกร่วมกันเชื่อว่าจะจบเรื่องนี้ลงได้แต่สุดท้ายแล้วหากไม่ได้ข้อยุติจริงๆทางการรถไฟคงไม่สร้างสถานีอยุธยาเพราะว่าตามหลักการของการรถไฟแล้วจะต้องไม่ให้สถานีอยุธยาเป็นอุปสรรคของโครงการ โดยในระหว่างที่ยังไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องนี้นะครับ เมื่อการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการลงนามสัญญากับผู้รับจ้างแล้วจะให้ก่อสร้างทางวิ่งไปก่อนส่วนกรณีที่จะให้ย้ายสถานีอยุธยาไปก่อสร้างในพื้นที่บ้านม้านั้นโดยพื้นที่ดังกล่าวอยู่ไกลจากชุมชนประมาณเจ็ดกิโลเมตรและมีพื้นที่ไม่เพียงพอซึ่งไม่เอื้ออำนวยต่อการสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูง ซึ่งการก่อสร้างสถานีอยุธยาดังกล่าวนะครับณขณะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการตรวจรายงานผลกระทบด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของแหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาซึ่งคาดว่าภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการเสนอรายงาน เอช ไอ เอ ต่อคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกก่อนที่จะมีการเสนอรายงานไปยังหน่วยงานต่างๆภายในประเทศประมาณ เก้า หน่วยงานและรวมถึงมีการเสนอไปยังองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกด้วย นายนิรุตยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่าทั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีการสร้างระบบรางเส้นทางรถไฟความเร็วสูงไปก่อนโดยจะไม่มีการสร้างสถานีอยุธยาจนกว่าจะมีบทสรุปถึงแม้ว่าชาวอยุธยาจะต้องการแต่ว่าก็ยังมีเสียงคัดค้านอยู่สุดท้ายก็ต้องรอผลให้ครบทุกด้านก่อนเพราะสร้างสถานีใช้เวลาไม่นานเท่ากับการสร้างระบบรางดังนั้นทางการรถไฟจะมีการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงไปก่อน และนอกจากนี้นะครับทางด้านนายนิรุตยังได้มีการกล่าวถึงการย้ายโรงงานซ่อมของรถไฟจากพื้นที่มักกะสันไปยังสถานีชุมทางเขาชีจันทร์ว่า สถานีเขาชีจันทร์ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมและสามารถพัฒนาเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์และรวมถึงยังสามารถรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ซึ่งหลังจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีการศึกษาออกแบบรายละเอียดและกำหนดวงเงินการลงทุนรวมถึงขั้นตอนการย้ายซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาศึกษาอีก สิบสอง เดือนแล้วราวต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีความชัดเจนมากกว่านี้ สำหรับบริเวณสถานีชุมทางเขาชีจันทร์นะครับมีพื้นที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ไร่ สาม งาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวาซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับพื้นที่โรงงานมักกะสันและรวมถึงมีเส้นทางรถไฟตรงกลางซึ่งอนาคตจะมีรถไฟความเร็วสูงผ่านด้วยจึงเป็นโอกาสในการพัฒนาฝั่งหนึ่งเป็นโรงงานรถไฟส่วนพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งสามารถพัฒนาเชิงพาณิชย์ซึ่งพื้นที่เขาชีจันทร์ดังกล่าวถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ